ครับทุกท่านผมชาญนะครับ วันนี้ผมมาแบ่งปัน ทุกท่าน เกี่ยวกับความเสี่ยง กับการที่คุณฝากเงินไว้กับคนอื่นนะครับ แน่นอนเร็วๆนี้คุณ อาจจะได้เห็นข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่วันนี้ผมจะมาขยายกับทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ เรียนหาเงินจากทองคำซึ่งผมแถมคู่มือ แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศให้นะครับ ในราคาหลักร้อยซึ่งรับเพียง20ท่านนะครับ ถ้าใครสนใจก็ รายละเอียดอยู่ที่คอมเมนต์นะครับ โอเควันนี้ผมมาแบ่งปันทุกท่านในเรื่องของความเสี่ยง เกี่ยวกับการที่คุณฝากเงินไว้คนอื่นนะครับ เมื่อ วันสองวันที่ผ่านมาคุณจะเห็นว่ากนง.เขาเรียกว่าปรับ กลยุทธ์ใหม่นะครับคือพูดง่ายคือมันมีหนี้เสียมากขึ้นนะครับ วันนี้ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับจากเดิมที่ต้องชำระประมาณ 5% นะครับวันนี้กนง.ปรับขึ้นเป็น 8% แล้วนะครับ แล้วต่อไปก็จะปรับขึ้นเป็น 10% นะครับจะไม่จ่าย 5% แล้วนะครับเพราะว่าหนี้เสียปัจจุบันเนี่ย ผมต้องบอกเราว่าหนี้เสีย ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่1ล้านล้านล้านนะครับ จากที่ผมบอกว่าหนี้ครัวเรือนทั้งหมด16ล้านล้านนะครับวันนี้1ล้านล้านฉะนั้น ถามว่า หนี้เหล่านี้เป็นเงินใครนะครับ มันก็เป็นเงินพวกคุณนั่นแหละ เงินที่คุณฝากฉะนั้นใครที่ฝากเงินหลักล้านขึ้น คุณจะรู้ว่าโอ้ เริ่มจะ หนาวๆนะครับเพราะว่าการที่กนง.ที่ล่าสุดปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย แน่นอนเขาต้องบีบเอาทุกๆทางนะครับ แน่นอนพอขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บบ้านก็ขึ้นรถยนต์ก็ขึ้นอะไรก็ขึ้นนะครับเขาต้องเอาอันนี้เขาไม่ยอมเสียหรอกครับ แต่คนอย่างคุณที่คุณฝากเงินไว้แหละ ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นกับคุณครับถึงแม้คุณจะได้2 บาท 25 ตังค์ครับ แต่เงินคุณอยู่ในนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับผมบอกคุณหลายคนว่าเงินอยู่หน้าร้านแค่ 10% ถ้าคุณเป็นคนที่11ก็ รอบวงนะครับ ฉะนั้นคุณต้องตระหนักให้ดีนะครับ ตระหนักให้ดีนะครับสำหรับเงินที่คุณยอมฝากไว้กับคนอื่น ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณ ไม่อยากที่จะ มีความเสี่ยงมากนะครับ คุณมาตามผม คุณต้องรู้จักการแปลงเงินนะครับ แปลงเงิน แปลงเป็นอะไร ผมทำไปคลิปก่อนที่ดิน ทองคำ แลกเปลี่ยน ที่ดินขึ้น 5% ต่อปี แลกเปลี่ยน 10% ทองคำอย่างต่ำ 8% แต่แน่นอนทองคำ มันขึ้นลงตามพลังงานด้วยนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็แพลนิกด้วยเช่นพอคุณแปลงเงินปุ๊บเงินเฟ้อจะทำอะไรคุณไม่ได้ละ คุณก็จะมีอำนาจเต็มนะครับ มีอำนาจเต็มนะครับ แล้วถ้าหากว่าคุณไม่แปลงเงินล่ะครับ อนาคตนะครับมันจะเข้าสู่ในสังคม เงินดิจิตอลนะครับ ซึ่งผมทำแลกเปลี่ยนมานาน ผมจะรู้เลยว่า หลายประเทศอย่างเช่นสวีเดน นอร์เวย์เนี่ยเริ่มเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วครับ ทุกอย่างยิง QR code หมด ทุกอย่างโอนหมด ไม่มีเงินสดแล้วนะครับ ฉะนั้นฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ กำลังฝากเงินไว้กับคนอื่น ความเสี่ยงอะไรหลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้น ได้เสมอนะครับ โอเค ไว้แค่นี้นะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ F มารายละเอียดที่คอมเมนต์นะครับ โอเค พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ